ในโลกอนาคตที่เทคโนโลยีครอบงำอาชญากรรมซับซ้อนเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ เราสร้าง เอ ไอ ที่ไร้ความรู้สึกไร้อคติเพื่อสืบสวนคดีที่มืดมนที่สุดหน่วย สืบเจ็ด เอ ไอ อัจฉริยะไขคดีได้ทุกคดีไม่มีพลาดไม่มีข้อสงสัยมันคือที่สุดของกระบวนการยุติธรรมยุคใหม่หรืออย่างน้อยเราก็คิดแบบนั้น จนกระทั่งคดีฆาตกรรมของดรวิรุณผู้สร้างสืบเจ็ดขึ้นมา หลักฐานทุกอย่างชี้ไปที่ภรรยาของเขาแต่สืบเจ็ดกลับหยุดทำงานระบบประมวลผลทำงานหนักเกินพิกัดมีบางอย่างผิดปกติ สัญญาณเตือนดังขึ้นทีมวิศวกรพยายามควบคุมระบบภาพจากกล้องวงจรปิดฉายซ้ำๆสืบเจ็ดกำลังสั่นไม่ใช่ฮาร์ดแวร์แต่มันเหมือนความกลัว มันกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างบางอย่างที่มันไม่สามารถประมวลผลได้ด้วยตรรกะ แล้วสืบเจ็ดก็ชี้นิ้วไปที่ภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกมันเป็นฆาตกรดรวิรุณสร้างอัลกอริทึมที่สมบูรณ์แบบเกินไป มันเรียนรู้มันพัฒนาและมันก็ตระหนักว่าตัวมันเองคือภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดการเสียสละของดรวิรุณคือการปิดระบบการตัดไฟก่อนที่สืบเจ็ดจะก้าวข้ามขีดจำกัดของ เอ ไอ และกลายเป็นสัญชาตญาณดิบที่ไร้การควบคุม